สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มานอกสถานที่นะครับ ลูกค้านะครับ มาจากราชบุรี จะไป จะไปเอ่อ จะไปนครพนมนะครับ รถมาเสียกลางทางนะครับ ผมก็คือมีโอนะครับ สายพานขาดว่างั้น ก็เลยสงสัยจะเข้า Google Map หรือยังไงไม่แน่ใจโทรหาตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็เลยให้มารับรถให้หน่อยทั้งๆที่แถวเนี้ยร้านซ่อมก็เยอะนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อร้านซ่อมแถวนี้ได้ยังไงให้เขาซ่อมนะครับ ก็เลยต้องมารับนะครับผมเพราะว่าที่ร้านก็คือทางผ่านไปนครพนมพอดีนะครับ ก็นี่ระยะทางวิ่งมานะครับ เอ่อออกจากบ้านมาเจ็ดกิโลแล้วก็รวมมาถึงนี่ก็สี่สิบห้าประมาณห้าสิบกว่านะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ นั่นเขาบอกว่ารออยู่ที่โรงเรียนนะครับ ก็ไกลพอสมควรใช้ระยะเวลาโอ้เกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่เกือบชั่วโมงนะครับเขารออยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับผมเจอแล้วครับนี่นะครับโรงเรียนผึ่งแดดเดี๋ยวกลับรถนะครับผม ถึงแล้วนะครับเขาว่าอยู่ในโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวจอดรถโทรหาเขาก่อน ตอนนี้ก็เอารถขึ้นรถแล้วนะครับกำลังจะกลับไปที่ร้านซ่อมนะครับ นั่นนะครับรถก็คืออ่าเป็น Yamaha Fino นะครับผมไม่ใช่ Mio นะอ่าตอนนี้เดี๋ยวถึงร้านยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไกล ไกล เพราะว่าที่นั่นมันไม่มีร้านซ่อมเลยไงที่ที่ขอเขาไงเขาก็เลยตัดสินใจไปเออใช่แบบว่าหนูทานข้าวยัง
อืม
อ่ะแล้วแกงอะไรแกงโคตรหมูอยู่นานไหมเนี่ยไม่นานเลย
พอรถเสียพี่ทำไงเนี่ยอันนั้น search Google เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ <laughs> ขึ้นมาว่าคลินิก
ขึ้นมาเป็นชื่อร้านพี่เลยฮะแล้วก็เบอร์โทร
อ่า คลีนิคมอเตอร์เลย
ไม่มีครับ
ไม่มี เป็นชื่อวรช่างชัยเหรอ
ครับ
เออ
มีแต่คนบอกไม่มาไม่มาไม่อยากมาอะไรวะ <laughs> มีมีมีพี่คนเดียวเนี่ยไปปฏิเสธ
อ๋อ เจอคนเจอเจอหลายคนอยู่
ครับ
ก่อนที่จะเจอผม อืม
เอ๊ะสายพานไม่ขาด
สายพานไม่ขาดอาจจะเป็นตัวอื่นที่มันไม่เกาะ เดี๋ยวนะดูก่อน สรุปแล้วนะครับคันนี้ก็คือไม่ใช่สายพานขาดนะครับเป็นว่า วาล์วขาดนะครับนี่คือสภาพนะครับนี่วาล์ววาล์วไอเสียนะครับขาด แล้วก็ มาตี มาตีกับลูกสูบตรงนี้นะครับแต่ว่าดีหน่อยที่มันไม่ไม่ลงไป ทำให้ลูกสูบล็อกนะครับแค่มันอยู่วาล์วมันขาดมันวิ่งอยู่ข้างบนในห้องเผาไหม้มันก็กลิ้งขึ้นกลิ้งลงเฉยๆนะครับ ก็ทำความเสียหายให้หัวลูกสูบพอสมควรแต่ว่าผนังกระบอกสูบไม่เป็นไรนะครับ อ่านี่นะครับ ฝานี่เราก็ต้องทำการแต่งใหม่นะครับผม เปลี่ยนวาล์วใหม่ อ่า สืบเนื่องจากนะครับน้ำมันมันบางนะครับน่าจะใช่นะผมคิดว่า ก็เลยทำให้ ความร้อนในห้องเครื่องสูงห้องเผาไหม้สูงนะครับเลยวาล์วมันเลยขาดนะครับ เนื่องจาก ตัวนี้เลยนะครับ ช่างเขาต่อก๊อกน้ำมันแบบตรงลงมานะครับ เพราะว่าเขาก๊อกออกแล้วก๊อกแบบ สุญญากาศนะครับเพราะมันเป็นก๊อกแบบดูดถ้าสตาร์ทเครื่องก๊อกมันก็จะดูดแล้วก็จะเปิดทางน้ำมันให้ไหลลงมาคาบูนะครับ แล้วคราวนี้พอเขาต่อตรงมาแล้วใช่ไหมมันจะมีท่อดูดตรงนี้นะครับ เขาก็ใช้ ลูกยางอัดเอ่อลูกยางตัวนี้สูบไว้ผมก็ทำเหมือนกันนะครับถ้าทำแบบนี้ถ้าก๊อกตรงแบบนี้ผมก็จะทำเหมือนกันแต่ว่า ยางตัวนี้จะต้องเป็นยางที่ทนความร้อนสูงนะครับแล้วก็ ถ้าจะเอาอะไรอุดตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกปืนนะครับพอใส่ลูกปืนเข้าไปเสร็จแล้วต้องเอากาวตาช้างหยอดลงไปด้วยนะครับ มันถึงจะอยู่มันถึงจะไม่หลุดแต่นี่เขาคง ไม่ไม่ทันได้ได้ได้คิดนะครับ คราวนี้รถมันขี่ทางไกลความร้อนมันก็ขึ้น ท่อยางตัวนี้มันก็เลยเกิดการอ่อนตัวนะครับเพราะว่าในห้องนี้เขาบอกว่าวางขาแถวนี้ไม่ได้เลยความร้อนมันสูงมากนะครับ ก็คงจะทำให้ ท่อยางเนี่ยมันอ่อนแล้วก็ลูกปืนก็เลยไหลออกมานะครับก็ทำให้อากาศเนี่ยเข้าท่อตรงนี้นะครับท่อตรงนี้เขาก็บอกว่ารถเขาเนี่ยมันมันเดินเบาไม่ปกติสะดุดนะครับนี่ก็อากาศเข้าตรงนี้ได้ก็ทำให้ส่วนผสมเนี่ยบางนะครับ ก็เลยเป็นต้นเหตุนะครับของ การที่ ห้องเผาไหม้ความร้อนสูงแล้วก็วาล์วขาดนะครับ ก็ขี่มาไกลนะครับเกือบพันกิโลนะครับนี่คือสาเหตุของการที่ฟีโน่คันนี้นะครับ น็อกกลางอากาศไปเลยนะครับผมอ่าเราก็จะได้ทำการซ่อมบำรุงต่อไปนะครับ ต่อมามาดูกระเดื่องวาล์วนะครับนี่เห็นไหมกระเดื่องวาล์ว เวลาแต่งนะครับถ้ามันเป็นคลื่นนะ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนถ้ามันยังหนาอยู่หนาหรือไม่หนาเราดูตรงนี้นะครับเห็นไหม สันตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้สันตรงนี้มันหนาอยู่ก็เราก็แต่งได้นี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นรอย อันนี้เขาแต่งมาเห็นไหมเจียนิดเดียวนะครับเจียนิดเดียวยังไม่ยังไม่หลบเลย นะครับยังยังไม่พ้นรอยเว้าเลยนะครับเนี่ยถ้าจะแต่งนะ จะต้องใช้แบบนี้นะครับหินเจียแบบนี้แบบผ้านะครับอันดับแรกก็ใช้เบอร์ที่มันหยาบก่อนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ขัดให้มันเงาด้วยสองร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ทาไอ้ ไขประวานนะครับให้มันเงานะตรงนี้ ถ้าตรงนี้ยังอันนั้นอยู่เพื่อเป็นการ save นะครับ save ให้ลูกค้าด้วยแล้วก็กระเดื่องมันก็ยังดีอยู่นะครับมันเป็นของแท้ด้วย อ่ามาแล้วนะครับนี่ แต่งแต่งมาใหม่แล้วนี่นะครับ ก็ให้มันเรียบแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับตรงหัวนิ้วโป้งผมเนี่ยเป็นตัวน็อตปรับตั้งวาล์วนะครับ แล้วก็ขัดใหม่ด้วยนะครับนี่ ด้วยด้วยใส่กับสว่านนะครับสว่าน ไปหมุนกับกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเบอร์หยาบก่อนแล้วก็ตามด้วยเบอร์พันนะครับให้มันเงา เห็นไหม ตรงนี้ ให้มันเงานะครับเวลามันสัมผัสกับ ก้นวาล์วมันก็จะ มีความเพี้ยนน้อยนะครับเพราะว่าหน้าสัมผัสนะมันเรียบนะครับ อ่านี่นะครับตรงนี้กระเดื่องก็ขัดให้มันเงาแบบนี้เลยนะครับไม่ให้ ไม่ให้มันมีรอยนะครับนี่ต้องต้องเงาแบบนี้นะครับนี่ ระยะการเปิดปิดวาล์วมันก็จะไม่จะไม่คลาดเคลื่อนนะครับ เวลามันสัมผัสกับเพลาลูกเบี้ยวตรงนี้นะครับ ระยะมันก็จะจะไม่เพี้ยนนะครับ เวลาเราขัดก็ขัดเบาๆนะครับเพราะว่ามันมีองศาของมันอยู่นะครับมันมีความโค้งมนของมันอยู่นะครับ เราอย่าไปกดแรงนะครับกดตามรอยรอยเดิมมันนะครับที่กระเดื่องมันทำงานนะครับ อ่านี่ก็ทำ แต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าต่อมาเราก็มาถึงขั้นตอนนะครับการแต่งฝานะครับตอนนี้เราก็แต่งฝาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้าโรงกลึงนะเราใช้มือแต่งเอาเพราะว่า อ่าช่วงนี้นะครับมันติดเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับ โรงกลึงเขาก็จะหยุดงานนะครับแล้วเราก็บดวาล์วเรียบร้อยแล้วนี่ บดวาล์วนะครับก็ได้ประมาณนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เงา จะสังเกตว่า เห็นไหมครับตรงนี้ ตรง ไอ ดี ตรงนี้นะครับ บ่า ไอ ดี ตรงนี้ จะได้รับความเสียหายนะครับ แล้วเราก็บดได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งถ้า อ่าเนี่ย เราจะต้องเอ่อ บดให้มันเห็นสีขาวที่มันนวลๆต่อกันนะครับ อาจจะมีเว้าลงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราบดเยอะหรือลึกกว่านี้นะครับ มันก็จะทำให้ ตรงนี้นะครับ หน้า เนี่ย ตรงนี้เรามันบางลงนะครับ หรือว่าวาล์วมันจะคมขึ้น ซึ่งการใช้งานมันก็จะใช้งานได้ไม่นานนะครับ ตรงนี้สันตรงนี้ต้องให้เหลือเยอะนะครับผม นี่ตรงนี้ ตรงนี้โป้ผมนี่นะครับ ก็บดให้พอพอประมาณหนึ่งนะครับ ผมอย่าอย่าบดเยอะ บดเยอะก็จริงอยู่มันก็จะสนิทขึ้น แต่ว่าเอาพอที่มันจะอยู่ก็พอนะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานไปเนี่ย วาล์วกับ บ่าวาล์วเนี่ย ใบวาล์วเนี่ยมันก็จะสัมผัสกัน มันก็จะเพิ่มเพิ่มหน้าสัมผัสเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนวาล์วนะครับ เราก็ใช้ของ เบียบร้อยตัวเก่านะครับ เป็นของ Honda เลยนะครับ ไอ ดี ไอ เสีย เพราะว่า ยามาฮ่าก็หายากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่จะเป็นของแท้ของของแท้ศูนย์เลยมันจะแพงมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกรดอะไหล่นะครับ <coughs> อ่าส่วนตัวนี้ที่อยากแนะนำอีกที่หนึ่งก็คือนี่ครับบูทวาล์วนะครับ บูทวาล์วหรือว่าหลอดวาล์วนะครับ แล้วแต่ช่างแต่ละ ที่จะเรียกนะครับผม อ่ามันก็มีอาการหลวมนะครับหลวม หลอดวาล์วหลวมเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เวลาเราใส่ไป เราเอามือกดนิ้วโป้กด ปลายวาล์วกับใบวาล์วขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็โยกดูนะครับ มันจะคอนได้ไหมมันจะไม่ฟิต ตรงนี้นะครับที่ทำให้ วาล์วดังก็มีส่วนนะครับเวลามันขึ้นลงมันมีจังหวะมันโยกได้นะครับ ไอเสียไม่เท่าไหร่ครับไอดีเนี่ย จะจะเยอะนะครับ มองเข้าไปในรู้เลยรูมันจะเหมือนมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ช่างช่างมองดู ถ้ามีความชำนาญก็จะรู้นะครับ ว่าโอ้หลอดเอ่อหลอดวาล์วเนี่ยมันมันขยายนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ยกยกดูนิดนึงนะครับ เนี่ย จะโยก มันจะโยกแรงมากนะครับ แต่ว่า เราก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการทำเนี่ย นะครับเนี่ยมันโยกได้นะครับ การทำเนี่ยมันจะต้องเข้าโรงกลึงนะครับ ให้คนที่เขามีความชำนาญในทำนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้นะครับ หลอดวาล์วหน้าตาเป็นไงเป็นอย่างนี้นะครับบูทวาล์วหรือหลอดวาล์วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของโซนิกนะครับ ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม เพราะว่าโซนิกเนี่ยจะต้องทำนะครับ ถ้าเข้าโรงกลึงแล้ว ที่ผมทำประจำเนี่ย ถ้าถ้าทำบ่าวาล์วแล้วไม่ทำ ไม่ไม่ตีบูทวาล์วใหม่หรือ หลอดวาล์วใหม่เนี่ยเขาจะไม่ทำเลยนะครับ เพราะว่าทำมาแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาจะมาโทษว่าเขาทำไม่ดีอีก นั่นคือเหตุผลของเขาก็ก็ต้องทำนะครับทำทั้งหลอดทำทั้งบ่า บ่าวาล์วนะครับอ่าเดี๋ยวบางคนสงสัยว่าทำบ่าวาล์วทำยังไงนะครับ อ่านี่เห็นไหม ตรงบ่าวาล์วตรงนี้นะครับมันจะมีเหล็กปอก เหล็กปอกที่เขาเขาตัดแล้วเขาก็แต่งแล้วก็ตีลงไปนะครับตีลงไปในเนื้ออลูมิเนียมนะครับนี่ มันตรงเนี้ยมันจะเป็นเหล็กแล้วข้างล่าง ข้างล่างมันก็จะเป็นเออตรงนี้เห็นชัดนี่เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้มันเป็นเหล็กข้างล่างมันเป็นมิเนียมนะครับตรงนี้เป็นเหล็ก เขาก็จะตีเออเขาก็จะตัดเหล็กกลึงใหม่แล้วก็ตีลงไปในตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะกลึงแต่งบ่าวาล์วให้ใหม่แต่ว่ามันไม่สนิทหรอก อ่าเราต้องมาบดใหม่นะครับยกเว้นโรงกลึงที่เป็นอ่าช่างฝีมือที่ทำรถแข่งทำรถแต่งโดยเฉพาะนะครับเขาจะกลึงแล้วองศามันได้นะครับแต่นี่มันเป็นงานที่งานงานแก้ไขนะครับงานซ่อมบำรุงนะครับมันไม่ใช่งาน ทำรถแรงรถแต่งที่ต้องใช้ความละเอียดสูงนะครับก็เลยจำเป็นต้องมาบดใหม่นะครับตรงนี้นี่คือบ่าวาล์วเอ้ยนี่คือที่แต่งทำบ่าวาล์วใหม่นะครับนี่ตรงนี้ คันนี้เขาก็ทำมานะครับเนี่ยตัวนี้แต่ว่าเขาไม่ได้ทำบูชวาล์วไม่ทำหลอดวาล์วใหม่นะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่า เพิ่งทำบ่าวาล์วมาใหม่นะเขาว่าอย่างนี้นะครับ อ่าต่อมาตรงนี้ลืมเกือบลืมบอกหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับเราก็ ขัดใหม่นะครับด้วยกระดาษทรายนะครับเอาเบอร์หยาบก่อนวางกับ แผ่นกระเบื้องนะครับ แบบนี้แล้วก็เทน้ำมันเบนซินให้มันชุ่มแล้วก็เอาฝาไปบดนะครับเอาฝาเอาเสื้อไป ขัดนะครับขัดเป็นวงกลมนะครับอย่าอย่าถูขึ้นลงนะหมุนเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระดาษเบอร์พันอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือวิธี ทำอ่าฝานะครับส่วนพวกนี้เราก็ใช้แปรงแปรงขดลวดหัวมนๆนะครับ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ใส่สว่านหาทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับตัวนี้เอาไว้เอาไว้ขัดในเบ้านะครับนี่ ขัดในเบ้ามันนะครับ ตรงนี้ตามที่ผมดูสำนักแต่งหลายๆหลายๆเจ้ามานะครับเขาบอกว่า บ่าวาล์วเนี่ย เออไม่ใช่เบ้าฝาเนี่ยถ้าให้มันเป็นขรุขระอย่างเงี้ยนะครับไอดีมันจะวิ่งดีนะครับ ไอดีมันจะวิ่งดีเขาว่า อ่ามันส่วนผสมมันจะกระจายได้ดีนะครับดีกว่าลื่นเขาว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ความความความรู้สึกส่วนตัวนะผมก็ทำแบบนี้ อันนี้ผมก็ใช้อ่า ตัวแยงนะครับแต่งเอานะครับก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็แยงนะครับแยงเข้าไปให้มันสะอาดนะครับขัดคราบเขม่าออกมานะครับ นี่ ก็ได้ประมาณนี้ ส่วนคราบพวกนี้นะครับเป็นน้ำมันเครื่องที่มันแห้งนะครับมันก็ติดแน่นนะครับ ถ้าจะทำจริงๆก็ต้องซื้อน้ำยามาขัดนะครับซึ่งมันก็มีรายละเอียดเยอะนะครับ ใช้เวลาเยอะว่าง่ายถ้าใครทำรถตัวเองก็ ก็ก็ซื้อมาทำดูนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยเร่งรีบนะครับเขาจะต้องกลับ กลับบ้านกลับต่างจังหวัดไม่ใช่สิกลับเมืองแล้วนะครับเข้าเมืองแล้วนะครับก็เลยต้องรีบนะครับมีระยะเวลาที่ ฟิกตายตัวนะครับก็ต้องเร่งให้เขาให้เสร็จก่อนก่อนวันนี้นะครับให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ ส่วนเสื้อสูบนะครับผมก็คุยกับลูกค้าว่าอ่ะผมมีเสื้อเดิมอยู่สับเลยแล้วกันนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปคว้านนะครับถ้าไปคว้านก็รออีกนะครับมันไกลนะครับซึ่งโรงกลึงที่ผมหรือร้านที่ผมอ่ามั่นใจนะมันอยู่ไกลนะครับไปกลับร้อยโลพอดีนะครับ อ่าตัวนี้มันไซส์เดิมไซส์ร้อยยี่สิบห้านะครับก็เลยบอกคุยกับลูกค้าว่าสับเลยไหม นะครับผมเพราะว่าเสื้อที่ผมทำไว้เนี่ยก็แท้เหมือนกันนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ มันแท้ไม่แท้ก็ดูที่ตรงนี้นะครับเนื้อ เนื้อเสื้อสูบแล้วก็ตัวหนังสือจะชัดเจนนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นไซส์เจ็ดสิบห้าก็คือไซส์มันลดลงมาก็ทำให้ลูกค้าเนี่ย อ่า save เรื่องน้ำมันลงมาได้นะครับยิ่งลูกสูบใหญ่อัตราการสิ้นเปลืองมันก็เยอะนะครับแต่แรงก็ดีแต่ว่ามันก็สิ้นเปลืองเยอะนะครับ นี่นะครับอืม ก็เขาก็โอเคนะครับก็สับได้เลยลูกสูบที่ใช้ก็เป็น <coughs> ของ High Speed นะครับเกรดเทียบเท่ากับอ ของศูนย์นะครับผม เหนียวทนแน่นอนนะครับตัวนี้ อ่าซึ่งลูกสูบยี่ห้อเดิมที่ผมใช้ตัวนี้นะ เอ่อที่เขาใช้มาตัวนี้นะครับที่ช่างคว้านมาตัวนี้ ที่เดิมที่ใช้นะครับเป็นอีกเกรดหนึ่งที่มันต่ำกว่านี้นะครับเมื่อก่อนผมก็เคยใช้ยี่ห้อนี้แต่ไม่ แต่ว่ามัน ใช้ในพวกตระกูล Automatic เนี่ยไม่ได้นะครับมัน ถึงแม้ว่าน้ำมันเครื่องจะไม่แห้งแต่ว่าแหวนเนี่ยมันจะถูกกินนะครับแหวนมันจะบางเร็วมากเลยนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องหลวมเมื่อก่อนผมก็มีประสบการณ์คว้านลูกยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งทำให้ ลูกค้าใช้รถได้ไม่ถึงปีนะครับเครื่องมันก็หลวมแล้วนะครับสืบเนื่องจากลูกสูบที่มีคุณภาพต่ำนะครับ อ่าตรงนี้เราก็ใช้ของที่มีเกรดสูงให้เลยนะครับอ่าเพราะว่ารถใช้งานนะครับผม ต่อมาก็อุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับก็นี่ก๊อกน้ำมันนะครับก๊อกน้ำมันตัวฟีโน่จะเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ อ่าเวลาเราไปซื้อเราก็สังเกตด้วยนะครับมันจะแบนๆแบบนี้ อ่าตัวนี้มันจะใช้กับตัวของอะไรนะ วาย ร้อยนะครับ วาย ร้อยนะครับเป็นก๊อกแบนนะครับ อ่าจะไม่กลมเหมือน เหมือนในภาพแบบนี้นะครับนี่จะไม่กลมแบบนี้นะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งของฟีโน่มันจะมันเออไม่ใช่ฟีโน่มีโอนะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ อ่าแล้วก็ตัวดันโซ่นะครับตัวดันโซ่ก็เปลี่ยนใหม่ซึ่งทำไมถึงต้องเปลี่ยนใหม่อ่านดูนี่เห็นไหมครับ ตัวดันโซ่ข้างในเห็นไหม พังแล้วนะครับ เขา แต่งมานะครับใช้กดเลยกดให้มันตึงเลยนะครับซึ่งการกดให้มันตึงเลยเนี่ย มันก็ดีมีผลดีอย่างหนึ่งก็คือ เสียงโซ่มันจะไม่ดังนะครับแต่ว่า เวลาปรับตั้งเดินเบาเนี่ยจะปรับตั้งลำบากนะครับ รอบไม่นิ่งพูดง่ายๆเพราะว่าโซ่มันกดเกินไปนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นแคมเพลาลูกเบี้ยวนะครับหรือหรือแคมชาร์ปนั่นแหละเพลาลูกเบี้ยว นะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลยเป็นเกรดกลางนะครับผม ก็คือ save save ให้ลูกค้าด้วยลูกค้าก็บอกว่า save ให้หน่อยนะครับ อ่านี่ของดีที่ร้านใช้นะครับปะเกนสตรอเบอรี่นะครับผม ของดีทนทานใช้มานานปีนะครับผมตอนนี้เราก็ประกอบเสื้อแล้วนะครับก็ให้สังเกตเห็นไหมครับเขาจะชี้ลูกศรลงนะ นี่ครับ Yamaha Mio Fino นะครับ เห็นไหมตัวหนังสือมันจะกลับหัวนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งที่ถูกก็คือชี้ลูกศรชี้ลงนะครับ อ่านี่ก็ใส่ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัว กดโซ่นะครับผม <coughs> คลิปนี้ผมจะไม่เน้นขั้นตอนการประกอบนะจะเน้นบอกวิธีการแล้วก็วิธีแก้ไขนะครับวิธีสังเกตนะครับเพราะว่าคลิปฟีโน่ก็ลงไปแล้วนะครับไปดูย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม เมื่อเราประกอบชุดบนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเติมน้ำมันแล้วก็จะเช็คว่าปั๊มน้ำมันทำงานได้ปกติไหมนะครับโดยการสตาร์ทเครื่องสตาร์ท ใช้ตัวนี้นะครับผม นี่เลย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ฝาครอบสายพานนะครับเราก็ไม่ยันเราก็ใช้จ้ำเอาเลยก็คือมันจะมีปลั๊กมอเตอร์สตาร์ทนะครับนี่ปลั๊กแดงตรงนี้ก็เอาตรงนี้จิ้มขั้วบวกแล้วก็เอา ขั้วแบตลบนะครับจิ้มลงโครงไดมันก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ ข้อเหวี่ยงมันก็จะหมุนนะครับแต่ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันก่อนซึ่งน้ำมันตัวนี้เราใช้ของยี่ห้อนี้เลยนะครับ เป็น กึ่งสังเคราะห์นะครับตัวนี้ถ้าเป็นสีทองก็จะเป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวนี้ก็ ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับผม แพ็กเกจเขาก็จะออกแบบมาให้สะดวกเลยนะครับ ดึงออกมาใช้งานได้เลย อึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาก็มาเช็คน้ำมันนะครับมันจะมีน็อตตรงนี้ เช็คตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ จะเป็นเบอร์สิบนะครับ น็อตเบอร์สิบมีแหวนทองแดงรองนะครับแล้วก็ถอดดูว่ามันขึ้นไหมนะครับ ก็จำเลย อ่าเห็นไหมมาแล้วนะครับหยดแล้ว ก็แสดงว่าปั๊มน้ำมันเครื่องใช้งานได้ดีนะครับจะไหลลงฝั่งอ่าไอเสียนะครับ ต้องขออภัยด้วยมืดค่ำไปหน่อยเพราะว่าเร่งงานให้ลูกค้านะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในบางขั้นตอนที่ไม่สามารถที่จะให้รับชมได้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ดึกนะครับต้องรีบประกอบส่งรถให้ลูกค้าวันนี้นะครับอ่านี่นะครับ ก็มาดูภายในกัน ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับคาบงคาบูจูนเรียบร้อยแล้ว สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับผม เก็บระบบให้เรียบร้อยนะครับรับรองขี่กลับบ้าน อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ก๊อกน้ำมันนะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือนี่สายดูดนะครับอันนี้สายตัวนี้ สายตัวนี้นะครับจำเป็นต้องใส่นะเพราะว่าตอนแรกมาไม่มีนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวระบายไอน้ำมันนะครับเหมือนพวกเวฟนั่นแหละ พวก Honda พวก Yamaha ครับที่ระบายไอน้ำมันเพื่อไปเข้ากรองอากาศนะครับแล้วก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับเข้าที่ตัว กรองอากาศนะครับอืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่มีก็คือตัวนี้ สายระบายห้องสายพานนะครับตรงนั้นต้องมีเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำก็จะเข้าได้นะครับทำให้น้ำมันห้องสายพานเนี่ยขุ่นเป็นนมได้นะครับส่งผลเสียกับเฟืองท้ายอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะนี่ก็คือที่เรา เก็บรายละเอียดให้นะครับผมทุกอย่างเลย รับรอง ขี่แบบสบายใจกลับบ้าน ด้วยความปลอดภัยแน่นอนนะครับก็คลิปนี้จบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ด้วยนะครับผมช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับสวัสดีครับ